โอเค ภาษา JavaScript เนี่ยฮะ มันเป็นภาษาโปรแกรมมิ่งชนิดหนึ่ง ที่มีคุณสมบัติคือเป็นภาษาสคริปต์นะครับ คำว่าภาษาสคริปต์เนี่ย ความหมายของมันก็คือ <coughs> มันเป็นภาษาที่ง่ายๆนะฮะเป็นภาษาที่ง่ายๆ เพราะนั้นไม่มี structure ครับ ไม่มี structure structure ก็คือโครงสร้าง อย่างเมื่อกี้เราทดสอบว่าจะวาหรือจะไม่วาได้ผลเหมือนกันถูกปะจะวาหรือไม่วาได้ผลเหมือนกัน ไม่มี structure ไม่ค่อยคำนึงถึงเรื่องของ data type คือในภาษาบางภาษาเนี่ย โครงสร้างต้องชัดเจน data type ต้องชัดเจน หมายความว่าถ้าเกิดเธอกำหนดว่าตรงนี้เป็น array เธอจะใช้ตัวแปรเนี้ยให้กลายเป็น integer หรือว่าเป็น floating หรือว่าเป็น character ไม่ได้ ไอ้ที่พูด data type นี่เข้าใจไหมเรียนยัง นิดนึงใช่ไหมอ่า data type คือชนิดข้อมูลนะฮะ ชนิดข้อมูลของภาษาสคริปต์เนี่ย มันไม่คงที่นะครับ คือมันแปรแปรเปลี่ยนได้ เหตุผลที่มันแปรเปลี่ยนได้เพราะเขาอยากให้มันง่าย คือภาษาสคริปต์เป็นภาษาที่แบบเขียนเร็วๆอ่ะ เพราะนั้นเขียนมั่วๆก็ต้องรันได้อะไรเงี้ยแนวๆนั้นอ่ะนะฮะ <coughs> แล้วก็อีกอีกข้อหนึ่งที่เมื่อกี้เราเจอกันคือ <coughs> มันเป็น interpreter นะฮะทำงานแบบ interpreter เขียนถูกไหมเนี่ย interpreter สมมติเขียนไม่ถูกก็เดี๋ยวเข้าไปแก้เนาะเอ่อความหมายของ interpreter คือไม่ใช่ compiler ครับ รู้จักคำว่า compiler ไหม หรือ interpreter รู้จักไหม คือภาษาที่มันมีโครงสร้างอะที่ไม่ใช่ JavaScript นะ ภาษาอื่นๆ ไม่แน่ใจ Python เป็นแบบไหน เดี๋ยวเรียนไปแล้วลองสังเกตดู <coughs> จะทำงานแบบ compiler นะครับ ความหมายคือเขาจะอ่านทุกๆบรรทัดให้หมดก่อนฟึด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 แล้วก็ดูว่าบรรทัดไหนถูกบรรทัดไหนผิด เจอบรรทัดที่ผิดฟ้องก่อนเลยบอก เขียนผิดนะ ไม่ทำงานให้ดุนะฮะส่วนภาษา JavaScript เนี่ยเป็นภาษาที่ทำงานแบบ interpreter หมายความว่าไม่ได้อ่าน อ่านทีละบรรทัดทำงานทีละบรรทัดนะฮะไม่ได้อ่านทั้งหมด ดังนั้นมันจึงเกิดเหตุการณ์ที่ array จำได้ไหมข้อก่อนหน้านี้ array เราอ่ะ มันมีจำนวนแถวไม่ครบถูกป่ะหายไปแถวหนึ่ง มันก็ยอมทำงานจนถึงแถวที่สาม แล้วพอพบว่าแถวที่สี่เนี่ย ข้อมูลไม่ครบมันจึงฟ้อง error โอเคไหม นี่คือข้อสังเกตของภาษาที่เป็น interpreter ทั้งแผงเนี้ยจึงรวบรวมมาเป็นภาษาของที่ชื่อว่า JavaScript นะครับ แล้วภาษาสคริปต์เนี่ยมีพฤติกรรมเป็นลักษณะอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ โอเค ด้วยความที่มันเป็นอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ภาษาพวกนี้มันง่าย ข้อดีของมันคือง่าย <coughs> เขียนก็ง่าย นะทำงานก็ง่าย มีความยืดหยุ่นสูง คือถึงแม้ว่าจะเขียนโค้ดผิดก็ยังทำงานได้นะ จนถึงบรรทัดที่มันผิดอ่ะ นะฮะ แต่ด้วยไอ้ความง่ายหรือว่าความยืดหยุ่นของเนี้ย ก็เลยทำให้มันทำงานได้ยาก ในฝั่งของโปรแกรมเมอร์ <coughs> ความหมายคือบางทีโปรแกรมเมอร์อ่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองเขียนโค้ดถูกหรือผิดถูกป่ะ แล้วภาษาก็ต้องรันไปถึงบรรทัดนั้นก่อนถึงจะรู้ว่าเขียนผิด ทีเนี้ยในในในบางครั้งเนี่ย <coughs> เหตุการณ์เนี้ยมันทำให้เราเกิดปัญหา นะฮะแทนที่เราจะรู้ว่าผิดเราจะได้แก้ตั้งแต่ต้นไง บางทีโปรแกรมมันใหญ่มันต้องรันไปละสองนาทีอย่างเงี้ยถึงจะรู้ว่าผิด นึกออกไหมฮะ มันก็เลยจะยากเหมือนกันในฝั่งของโปรแกรมเมอร์ เป็นลักษณะของภาษานะครับ ประโยชน์ของภาษาสคริปต์พวกนี้มักใช้กับเว็บไซต์ ถ้านักเรียนสังเกต เว็บไซต์เนาะ เอ่อหลายๆเว็บเนี่ยมันทำงานได้แหละทำงานได้เลย แต่พอใช้ไปแป๊บหนึ่งอ่ะ มันจะเริ่มรู้สึกว่ามีความเอ๋อมีความรวน เคยเห็นไหม นะใช่ไหมเริ่มเริ่มมีความรวนแบบกดปุ่มแล้วมันน่าจะต้องไปอีกหน้านึงแต่มันไม่ไปอะไรเงี้ย นะฮะ นั่นเพราะว่าภาษา JavaScript ข้างในมันอะผิดนะมันเขียนผิด ซึ่งความผิดของภาษา JavaScript มีได้หลายแบบหนึ่งผิดที่ตัวโปรแกรมเมอร์เอง คือโปรแกรมเมอร์เขียนมั่วเองนะฮะ <coughs> ก็ก็มีเจอบ้างนะแต่ว่าเจอไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ สิ่งที่ผิดข้อที่สองคือผิดที่มันมีการอัปเดตเวอร์ชันครับ แล้วมันไม่แล้วมันไปเปลี่ยน syntax บางอย่าง อันนี้จะเจอบ่อย และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เว็บไซต์อ่ะที่ถูกเขียนด้วยภาษา ที่ใต้ภาษาเหล่านั้นน่ะมันมี JavaScript เป็นส่วนประกอบ เช่นพวก WordPress เคยได้ยินไหมรู้จัก WordPress ไหม มารู้จักใช่ไหม WordPress เป็นโปรแกรมหนึ่งในการเขียนเว็บไซต์นะฮะ <coughs> เวลาที่เขาอัปเดตเวอร์ชันน่ะ มันมักจะทำให้เว็บไซต์พังทั้งเว็บเลย นี่คือเหตุผลข้างในลึกๆว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น โอเคป่ะ เพราะนั้นการที่เราเรียนสิ่งนี้มันก็คือการที่เขาอะต้อนรับเราแล้วว่า เตรียมตัวเข้ามาเป็น สมาชิกของหน่วยเทคโนโลยีนะจ๊ะ <laughs> โอเค <coughs>